สวัสดีครับ พี่น้องป้องโกกพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนครับ
เมียงปูนบอกไป
มื้อนี้ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ ผมกับซองไอ้ตู่คนมักม่วนครับ
มักม่วนฮะมักหยัง
เบิ้งเอารถพี่น้องเบิ้งเอา ปีละ
10 ตัว
ครับ
โดนโดนเทื่อปีละหัวสองหัวครับ พูนครับกำลังยามอยู่ครับบัดนี้ เอานี่ผู้มุดครับหัวก็ขึ้นมาครับน้ำท่วมหัว ด่างของเลยลงไปมุดครับนี่ หัวก็ขึ้นมาครับเอา เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องคลิปนี้ สิเป็นยังไง
คนอย่างนั้นกัน
บดขีดเงียซอยกันก่อนครับพุ่น เป็นสายเลยครับโอ้ยป้อมจมยุบยับยุบยับครับพุ่นนะ
ยิงเงี้ยดัน
ขีดเงียเฮ้อเต็งครับ
อะไรเฮ้วะ
เอาครับเอา ปลากัน ด่างจากเส้นครับด่างจากเส้นนี่
สองครับ 12
ด่าง 12โอเค
ดัง12ดัง6ดัง7 นี่วัด
ด่าง 12ครับด่าง12ครับด่าง12
ด่าง12เส้นครับพี่น้อง เอา ยาวกันไป เบิ่งกันไปโดนๆคลิปนี้บ่มีการตัดต่อหรือว่าใดๆทั้งสิ้นครับ
สดๆครับ
สดๆเลยตอนนี้ที่นี่กาฬสินธุ์ครับผม ห้วยมุ่น ห้วยมุ่นตำบลหนองหินอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม พิกัดตอนนี้อยู่กลาง
ตาดีเด้เก็บออกมาเด้ตอนนี้เลยครับ
พิกัดตอนนี้อยู่กลาง ห้วยเลยครับ น้ำก็ขึ้นน้ำปลาน้ำแดงครับผม
โอ้เจ้าเบียดไปครับเนาะ
นี่แต่มันตัว
ขายังบ่ฮอด ยังบีด
ปลาน้ำแดงครับผมเอา
ข้ามไปหันเป็น ทางทั่ว
ข้ามไปหันเป็นฟังครับนั่น ทางนั้นเป็นฟัง เอาเบิ่งกันยาวๆครับ
ดูสมบูรณ์
เป็นยังไงครับผมมีตึกมีตักยังไงบ้างครับตอนนี้
เรื่องนึง
เอาจังรุ่นกันครับ สมาชิกมือนี้กันนี่ครับ
โอ้ยกูงับไปที่เมื่อว่าโจ๊ก
บ่าวเอครับบ่าวเอทีมงานบ้านสวนครับนี่ ทีมงานสวนอกม่วงครับบ่าวเอ อันนี้ถัดไปกับบ่าวสงครับผม
ลงปลาสดครับ
ซื้อว่างได้ก่อนสงป่าสดเนาะครับเนาะนี่แหละสงป่าสด
สดหมดทุกอย่างครับ
ไอ้หันว่านะ สงป่าสดครับอยู่พุ่นกับ ดำปลาเข้มครับพุ่น ดำปลาตายครับ เอา เมื่อกันไปยาวๆครับ เอาครับ เห็นตาหางครับพี่น้อง ปลายังนี่ครับ โอ้ยพี่ครับ โอ้โห พี่น้อง
โอ้ดู โอ้ โอ้มันก็ไปครับ
ปลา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 ไม่ใช่ละ
ปลาไม่ยหลับยักครับพี่น้อง นี่เรามองขั้นมองไข่
ว่ามันมุ้ยของยึดไหม
ปลาตาแดงครับนี่ปลานกเขา
มาสักครู่
ปลาบ้านผมเอิ้นปลานกเขาเด้อ เอาแต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกของ ด่างเซนนี่ครับ โอ้ยคักคักพี่น้องปลาเนี่ยโลหาโลกว่าหมดแล้วครับ
โอ้
เอาไทยเอาวิธีการปลดป่าไหมพวดพวดไหมนำเอาคอนเทนต์ไหม
โอ้ เจ้าอยู่ไอ้ข่อยสั่งคอนเทนต์หาไม่เถอะ
เอาบ่มีด เอาครับ มันตัวใหญ่ครับพี่น้องยังคอย ปลาตัวนี้มันติดด่าง14เซนได้บ่เนี่ย
ได้
เอา เอาครับ ปีกเอาบ่มีด
ติงบ่ติง
<laughs> ด่าง12นี่บ่ขามง่ายปานใดเนาะ เอา เรียบร้อยครับตัวแรกครับ ไปกันต่อบัดนี้พี่น้อง
ไปตอนหรือพ่อสำนี่
สาวไวไวสาวไวไว
แต่ว่าหัวควันไข่ป่าหลายพอดีเนาะ
กัน
ใครแต่หมู่บ้านนี้ป่า
ไทยวะ
ช่วงนี้มันก็แล่นเกี่ยวกันนี่
ด่างซีนี่คือพันธุ์ เออ
ครับผมนี้ครับ ไปไหนครับไปไหนไปไหนไปไหน ตึกตักตึกตักบ่
ตึกแล้วครับตึกแล้ว
เอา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 แล้วพี่น้อง ดึงป้อมยิบยิบแล้วพี่น้อง
น้ำเทิม
เอาเอาอู้อู้อู้พี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
ปลายังปลายังครับปลายัง โอ้ยปลาเข้า ปลาเข้าหรือปลา โอ้ยปลานั่งกำครับพี่น้องปลานั่ง นกเขาครับ
แต่ว่ามันเขาจิ๋วจริง
ปลานกเขาปลานกเขาพี่น้องคุณนะ ตัวที่สองครับ หาปลา ฤดู ปลาน้ำหลากครับออกทางเก่าออกทางเก่า
โอ้
นี่แหละพี่น้องหาปลาน้ำแดงครับ วิถีชีวิต คนของคนอีสานเฮานี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากิน
ว่ามีสีอยู่คนสีด่าง
หาอยู่หากิน <laughs> วิถีชีวิตของคนขี้คร้านครับพี่น้อง หาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องเอา แต้มที่สองมาแล้วครับ ตัวละโลห้าผมตัวนี้2 โลผมตัวนี้ ได้พอ10ตัวใน20 โล เอายามไปแล้วพี่น้องไวๆไปแล้ว เอา รุ่นกันไปเงี้ยวๆครับ เอาครับ รุ่นกันไปอีกครับพี่น้อง
รอนี่แหละ ตึกอีกแล้ว
ตึกแล้วตึกแล้วว่าสั่น เป็นว่า ตึกแล้วตึกแล้วพี่น้องเอา
รอนี่แหละ
นี่ครับวิถีชีวิตลูกน้ำเขื่อนลำปาวเฮานี่ล่ะพี่น้อง
นี่นี่นี่
โอ้ยเอาแล้วครับพี่น้อง เห็นตาหาง เอ้า โอ้ย
เดี๋ยวว่าไป
ลำปึ๊ดพี่น้องอ้าวแต้มที่3ครับ แต้มที่3แล้วพี่น้อง ต้องเด็กตัวหนึ่ง
โอ้นี่ตัวนึง
โอ้ยมาเป็นคู่ตัวนี้พี่น้อง
มันได้หลายตัว
มาเป็นคู่เลยครับมาเป็นคู่เลย
มันหาตัวหกตัว
ห้าตัวหกตัวทั้งสี่ตัว
เขาได้สูงอยู่ เขาได้สี่ตัวแล้ว
เอาเบิ่งที่ปลดปลาครับเอา
ที่ปลดป่าครับสี่อย่างเดียว
เล็บไปเบิดแล้วเล็บ
น้ำ
พี่น้องโอ้ยตัวปลาครับพี่ โอ้ ดิ้นตึกตักตึกตัก เอารุ่นตัวต่อไปครับ
โอ้โอ้ คือดึงแห้งแต่ตัว
ตัวนี้ดึงแห้งมาสั่นครับ โอ้
มือขาดหรอบ่
อุ้ย อีกำนกเขา นกเขาครับพี่น้อง
ตัวรุ่นเดียววะ
รุ่นเดียวกันเลย
วันยังรุ่นไงวะ เออ
สาเหตุเนี่ย
เล็บกู
ขันใส่พ่อ10 เซนจะได้ปลาพ่อ100 โลบ่
6 บาทแล้ว
ไป
โอ้ปลาหน่อยโอ้เป็นเงินหลายบาท ก็หาอยู่หากินนะพี่น้องได้หน่อยก็เอาไว้ถ้ากินได้หลายก็ไปขายครับ พอได้ค่า พอได้ใส่สอยในครัวเรือนครับพี่น้อง ทีมงานครับผมนะครับทั้งหลังนั่งจองแกงอยู่ครับผม แต่อยู่ในน้ำมานี่ก็4 มื้อ 5 มื้อแล้วครับ ตั้งแต่ขึ้นบ้านจักเทียอยู่เมียมันลืมหน้าผัวแล้วได้บุ เอารุ่นกันไปครับมีอีกบ่ครับนี่ มีบ่ตึกตึกตักตักบ่
บ่บ่ บ่ต่ำแล้ว
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าจังว่ากันไหมครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายตู่คนมักม่วนนะเด้อครับ กด Subscribe กดบักกะลงให้ผมนำแน่ เอาคลิปหน้าจังว่ากันครับพี่น้องครับ คลิปนี้สวัสดีครับ